สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องคนดวงเฮงกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็มาเจอกันหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกรางวัลนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถูกก็มาดูแนวทางกันใหม่นะครับ ในงวดหน้า ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ เราจะมาสู้ต่อไปกันในงวดหน้านะครับ ซึ่งในคลิปนี้แอดก็มีแนวทางที่เจ้าไหนที่ให้เข้าบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะมาตามต่อในงวดต่อไปกันนะครับ จะมาตามต่อในงวดวันที่ 1 มิถุนากันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆในชุดต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูแนวทางที่ให้เข้านะครับสำนักไหนที่ให้เข้าบ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่พลาดนะครับสำหรับเสือตกถังพลังเงินดี เพื่อนๆคนไหนที่ตามอยู่ก็มีโชคมีลาภไปนะครับงวดนี้ให้เด่น5นะครับรอง7ให้เข้า5นะครับ แล้วก็ให้เข้าเลขชุด2ตัวนะครับ59ให้มาตัวกลับ แล้วก็มีแนวทางของแอดหนูดีนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ตามอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับ ให้วิ่งล่างมาก็เข้าล่าง2นะครับ ส่วนแนวทาง2ตัวไม่เข้านะครับ ก็หลุดไปให้เข้าแต่แนวทางวิ่งล่าง2ตัวเดียวนะครับ ก็ยินดีกับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามนะครับสำหรับแอดปูประมาณนั้นก็ให้เข้าวิ่งบน5นะครับ ตัวเดียวก็ไม่พลาดนะครับ ของอาจารย์ปูประมาณนั้นแอดปูประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้เข้า2ตัวบนนะครับ ตัวกลับให้มา59สลากก็ออก095นะครับสำหรับแนวทางของกระต่ายน้อยนำโชคก็ให้เข้า2ตัวนะครับ59สลากก็ออก095นะครับ ให้เข้าตัวกลับให้เด่น5รอง6ก็เข้าเด่น5นะครับ ของกระต่ายน้อยนำโชคนะครับ ก็ยินดีสำหรับคนที่ตามของกระต่ายน้อยนะครับสำหรับแนวทางของหลวงพ่ออำนวยก็ให้เข้าคู่ตัวนะครับ ให้เข้าทั้ง2ใบเลยนะครับ ส่วนใบแรกที่หลวงพ่ออำนวยให้มา905ก็เข้าคู่ตัวนะครับ สลากก็ออก095แล้วก็อีกใบที่2คือให้ชุด3ตัวนะครับ ก็เข้า905เหมือนกันนะครับ เราก็จะมาตามต่อในงวดต่อไปกันนะครับ ส่วนแนวทางของแอดนางฟ้านะครับ2ตัวก็ให้เข้า59นะครับ มาตัวกลับสลากก็ออก095นะครับ เราก็จะมาตามต่อสำหรับงวดต่อไปกันเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆคนไหนที่ตามของแอดนางฟ้านะครับ แนวทางของแอดมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ให้มา2กับ3นะครับ เลขวิ่งก็เข้า2นะครับ ให้วิ่งบนล่างก็เข้า2ล่างนะครับ สลากก็ออก22มาล่างนะครับ ของอาจารย์มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ของเลขด่วนก็ให้เข้าตรงนะครับ95แต่เป็นให้เข้ารางวัล2ตัวนะครับ2ตัวล่าง ก็ให้ล่างออกบนนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่ก็ให้เข้า95ตรงนะครับ แต่ให้เข้าชุดพิเศษนะครับ ชุดที่2 หนุ่มตาคีก็มาวิ่งบน 5 นะครับ ชุดฟันธงวิ่งบน 5 ของหนุ่มตาคี สำหรับเสือตกถังในใบสีฟ้านี้ก็ให้เข้านะครับ ให้เด่น 1 กับ 9 ก็เข้ารอง 9 นะครับ แล้วก็ให้มา ให้ก็มาชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ 95 ก็เข้า 95 ชุดตรงนะครับ แอดมาลีก็มาวิ่ง 5 กับ 7 นะครับ ก็เข้าเลข 5 นะครับ ให้เข้าเลขเด่น 5 ของแอดมาลี ส่วนเลขชนะการประมูลก็มา 9 นะครับ ให้วิ่ง 9 ก็มา 9 ตัวเดียวนะครับบน ส่วนอาจารย์ศิลป์นะครับ เพื่อนในวัง ก็ให้เข้า 95 นะครับ ตรงๆ มาบนนะครับของอาจารย์ศิลป์ ของอาจารย์คนสาแก้วอาจารย์เมธดาวส่งเดชก็ให้เข้า 95 ตรงๆนะครับ มาบนของอาจารย์ดาวส่งเดชนะครับ อาจารย์เมธ อาจารย์ไฝพารวยก็มา 59 นะครับ เข้าตัวกลับสลากออก 095 นะครับ ส่วนของอาจารย์พีก็ให้ล่างเข้าบนนะครับ ให้มาสลากออก 59 ก็มาตัวกลับนะครับ ให้ล่างเข้าบน เพื่อนๆคนไหนอยากตามต่อก็ เราจะตามต่อกัน ในงวดต่อไปกันนะครับ สำหรับของใบนี้ก็ให้วิ่งบนตัวเดียวก็มา 5 นะครับ ก็มาตรงๆเลยนะครับ 5 ตัวเดียวสลากก็ออก 905 นะครับ 095 นะครับ ขออภัย ก็มา 5 นะครับ ของอาจารย์สมิธนะครับ ก็เข้า 59 ตัวกลับนะครับ สลากออก 095 ก็มาบนนะครับ สำหรับแนวทางของแอดบรรยงก็มา 59 ตัวกลับนะครับ สลากออก 9095 นะครับ ก็มาบนนะครับของ แอดบรรยงก็ยังให้เข้า แนวทาง 3 ตัวนะครับ ตัวโต๊ด905 เพื่อนๆคนไหนที่ตามก็ยินดีด้วยนะครับ ของอาจารย์แอดบรรยง ของแอดบรรยงก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจมาหลายงวดแล้วนะครับ เดินดีมาหลายงวดแล้ว ยังไม่หลุดนะครับ เราก็จะมาตามต่อในงวดหน้ากันนะครับ ของอาจารย์สิงหากับแนวทางนี้ก็ให้เข้านะครับ ให้เข้า 59 ตัวกลับนะครับ สลากออก 095 นะครับ ก็มาบน อาจารย์ยุทธนาในแนวทางนี้ก็เข้า 95 ตรงนะครับ 2 ตัว ส่วน 3 ตัวหลุดไปนะครับ ส่วนของแนวทางคนโคราชรักไก่ชนนะครับ ให้เข้าแต่แนวทาง 10 หน่วยบนนะครับ ให้ 2 3 4 5 ก็มา 5 บนนะครับ แล้วก็ให้เข้า 2 มาล่างนะครับ สลากออก 2 2 มาทั้งบนและล่างนะครับ เลขเด่น 10 หน่วยบน ของคนโคราชนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์พิชาก็เดินดีมา3งวดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้า46นะครับเรามางวดนี้ก็ให้เข้าอีกนะครับ ให้มา ให้เข้าทั้ง3ตัวตรงโต๊ะนะครับ950สลากก็ออก095นะครับแล้วก็ยังเข้า ก็มา95บนนะครับ2ตัว เราก็จะมาตามต่อกันต่อในงวดหน้านะครับ1มิถุนายน สำหรับแนวทางของเซียนมาตามนัดก็ยังเดินดีอยู่ต่อเนื่องนะครับ งวดที่แล้วที่10ออก16มีนาก็มา4นะครับสลากออก446บน งวดนี้เป็นงวดของวันที่1เมษายน ก็ใช้ได้กับ16พฤษภานะครับ ก็ให้2ก็มา2เหมือนกันนะครับเดินดีมาตลอดเราจะมาตามต่อกันต่อในงวดหน้านะครับ1มิถุนายนปี63นะครับ ส่วนแนวทางของเลขมาแรง ก็มา1ตัวนะครับให้แนวทางมา3กับ2ก็มา1ตัวนะครับมาเลขเด่น2ก็มาล่างนะครับสำหรับ งวดนี้สลากก็ออกล่าง22นะครับ เงินเทวดาก็มา ตัวกันนะครับให้มา59สลากออก095ก็มาตัวกลับนะครับ สำหรับเงินเทวดาเราก็จะมาตามต่อกันในงวดต่อไปกันนะครับ แนวทางของแอดหมูอรไทยก็ให้เข้าทั้งบนและล่างนะครับให้เลขเด่นวิ่งบน2กับ9นะครับก็มาทั้งบนล่างนะครับให้2ก็เข้าล่างครับสลากออก22ส่วน9ให้เลขเด่นมาที่9ให้ สลากก็ออก095นะครับซึ่งอาจารย์หมูอรไทยก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับเลขเด่นวิ่งบนก็มาบนกับล่างนะครับ29แนวทางของยายแลนะครับกลุ่มหวยไทยเลยก็ ให้เข้า9นะครับให้เด่น3กับ9ก็ให้เลขเด่นเข้า9นะครับสลากออก095แล้วก็ยัง ให้มา95ก็มาตัวตรงนะครับ0สลากออก095แต่เป็นงวดของวันที่1เดือน4นะครับก็ใช้ได้กับวันที่16เดือน5ปี63นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่ก็ยังเดินดีเหมือนกันนะครับสำหรับเลขวิ่งให้บน5กับ7นะครับก็มา5ตัวเดียวนะครับสลากออก095ส่วนล่าง ให้มา9กับ7ล่างก็เข้า ล่างก็มาบนนะครับ9เราก็จะมาตามต่องวดหน้ากันนะครับ สำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่ก็เลขเด่นก็เดินดีมาตลอดนะครับ สำหรับแนวทางของวิ่งหาความสำเร็จก็เดินดีเหมือนกันนะครับสำหรับเลขดับบนให้ดับ0 1 2 3 6 7 8ก็ไม่มาจริงๆนะครับดับเป็นที่เรียบร้อยส่วนชุดรวยให้มา9 5 4ก็มา9กับ5นะครับ เราก็จะมาตามต่อในงวดต่อไปนะครับ แนวทางเลขเก็บตกก็ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับ16 พฤษภาคม ก็ให้ก็มา2ตัวเลยนะครับให้เลขเด่นมา5 6 9ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับสลากออก095ก็มา5กับ9นะครับ มาตามต่องวดนี้กันนะครับ1 มิถุนายนก็ให้มาแล้วครับเพื่อคนไหนที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟไว้สำหรับคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับงวด1 มิถุนาก็ให้มา247นะครับเลขเด่น247ส่วนจะมาบนหรือล่างนั้นก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับในงวดวันที่1 มิถุนายนปี 2563 นะครับ ส่วนแนวทางนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดนะครับของแอดมก ก็เข้า22ล่างนะครับ สลากออก22ล่างก็มา22ตรงๆนะครับของแอดมก สำหรับแนวทางที่เดินดีกันในงวดนี้นะครับ16 พฤษภาคม เราก็จะมาตามต่อกันในงวดต่อไปกันนะครับ สำหรับแนวทางดีๆก็ต้องขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับที่ให้แนวทางมา ให้เราเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ ถูกรางวัลกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ถูกรางวัลก็ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเราก็จะมีวันข้างหน้ากันต่อไปนะครับมาติดตามกันต่อในงวดต่อไป ซึ่งแนวทางของแต่ละอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ไม่ฟันธงว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ให้เพื่อนทุกคน ใช้สติพิจารณากันดูดีๆนะครับสำหรับใน งวดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกอาจารย์ สำหรับในคลิปนี้ถ้าตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมีหลายอาจารย์อยู่นะครับที่เข้าในงวดนี้ แต่แอดไม่เห็นนะครับเราก็จะมาตามต่อกันในงวดหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ ก็ต้อง กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับเราจะมาตามต่อกันในงวดต่อไปนะครับ